titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้ตั้งแต่เซียวจ้านย้ายจากมองโกเลียในไปยังปักกิ่งเพื่อถ่ายทำ เนื่องจากเป็นภาพยนตร์ที่เริ่มถ่ายทำในเดือนมิถุนายน หนังเรื่องมังกรหยกได้ถ่ายทำมานานกว่า สี่ เดือนแล้ว ผู้กำกับฉีเคอต้องมีข้อกำหนดมากขึ้น และมุ่งมั่นที่จะมีการจับภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็จะถูกนำเสนอในการฉายภาพยนตร์มากกว่า สอง ชั่วโมง ตามการคำนวณเวลาที่จริงจังแล้ว เซียวจ้านได้ถ่ายทำมา สี่ เดือนแล้ว แต่เขาได้ใช้เวลาอย่างน้อย สาม เดือน ก่อนการถ่ายทำในการปรับรูปร่าง และการจัดการภาพก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ผมยาวของเซียวจ้านก็เหมาะกับก๊วยเจ๋งมากเช่นเดียวกัน บทบาทนี้ยังคงอยู่ เพราะผู้กำกับฉีเคอได้ขอให้นักแสดงได้ใช้ผมจริงของตนให้มากที่สุด ในระหว่างการถ่ายทำ เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้ผลงานของเซียวจ้านจำนวนมาก ถูกเผยแพร่ในสไตล์ของหนุ่มหล่อผมยาว เนื่องจาก สาม เดือนในช่วงแรก และมากกว่า สี่ เดือนในการถ่ายทำของหนังเรื่องมังกรหยก เป็นผมยาวทั้งหมด ในขณะเดียวกัน ก็มีรายงานทางอินเทอร์เน็ตว่า การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่องมังกรหยก ได้เข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่ง กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ มันมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ทีมงานทั้งหมดกำลังเตรียมตัว และแม้กระทั่งการออนไลน์ต่างๆ มีข่าวลือว่า เซียวจ้านจะไม่เลิกงาน จนกว่าจะถึงตีห้าของทุกวัน และเขาก็ยุ่งมาก นั่นก็หมายความว่าการผลิตและการถ่ายทำของหนังเรื่องมังกรหยกกำลังจะเสร็จสิ้น และจะออกฉายในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ หรือในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอนค่ะ แม้ว่าข่าวนี้จะยังไม่ได้รับการยืนยันจากทีมงาน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ การถ่ายทำหนังเรื่องมังกรหยกกำลังจะจบลง และช่วงนี้ทีมงานก็ยุ่งมาก นอกจากนี้เซียวจ้านยังได้ปฏิเสธการเข้าร่วมงาน Screaming Night ของ ไอชีอี อย่างสุภาพอีกด้วย แท้จริงแล้ว Screaming Night ได้รวบรวมดาราชื่อดังมากมายรวมถึง หวังอี้ป๋อ หวังเหอตี ไปลู่ เหรินเจียหลุนเป็นต้น เซียวจ้านก็ได้รับเชิญอย่างเป็นทางการมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่เซียวจ้านก็ยุ่งเกินไป และไม่มีเวลา ที่สำคัญก็คือ สถานที่จัดงานอยู่ที่มาเก๊า ซึ่งอยู่ไกลจากสถานที่ถ่ายทำของเขา อาจทำให้เสียเวลาในการซ้อม และการเดินทางอีกด้วย การนับถอยหลังสู่การถ่ายทำหนังเรื่องมังกรหยก ของเซียวจ้านจะเสร็จสิ้นแล้ว ในสัปดาห์นี้ก็จะจบลง อีก สองสาม วันข้างหน้า เขาจะตามทัน เพราะเข้าสู่การถ่ายทำในตอนกลางคืนแล้ว มังกรหยกจะออกฉายในช่วงตรุษจีน จากนั้นจะเข้าร่วมการแสดงการถ่ายทำของ The Legend of จางไห่จวน อ่านสคริปต์ และแต่งหน้าให้เสร็จ การถ่ายทำจะเริ่มต้นในปลายเดือนธันวาคม ตอนนี้ภาพ Graffiti Wall ชื่อดัง ระดับโลกของเซียวจ้านกุชชีได้เสร็จสิ้นแล้ว ผู้คนจำนวนมากต่างพากันไปเช็คอิน และกุชชี่ก็ได้มีรปภมาดูแล ความปลอดภัยมากถึงสองคน ภาพวาดนี้เป็นของจิตรกรชื่อดังระดับโลก ซึ่งเป็นภาพวาดขนาดใหญ่มาก ถูกตกแต่งอย่างดีและประณีตมาก รอยพับของเสื้อผ้า พื้นผิวของรองเท้าหนัง เส้นเลือดที่มือ และแม้แต่กระดุมต่างๆ ก็ทาสีมาอย่างดี ลายเส้นของเสื้อผ้า กล้ามหน้าอก และอื่นๆ มันยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ เขามีความจริงจัง พิถีพิถันมาก และใส่ใจมากจริงๆค่ะ ชาวเน็ตคนหนึ่งได้กล่าวว่า ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เธอหลับจนตื่นตามธรรมชาติ แต่ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ เธอต้องรีบปลุกตัวเองให้ตื่นแต่เช้า เพราะอยากอยู่ในกรอบเดียวกันกับจันจันให้เร็วที่สุด เธอโทรหาเพื่อนในตอนเช้า และมาถึงเฟิงเซิงหลี ในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที โดยคิดว่าเธอมาแต่เช้ามากแล้ว โดยไม่คาดคิด ปีเตอร์แพนจากซูโจวกำลังเช็คอิน พวกเขากำลังถ่ายรูปและพูดคุยกันอยู่ และได้ยินมาว่า พวกเขาได้ออกเดินทางมาที่นี่โดยรถไฟในตอนเช้า เพื่อมาพบกับจันจันเช่นเดียวกันกับเธอ ในระหว่างเช็คอิน ก็เจอคู่สามีภรรยาที่เดินผ่านไปมา อายุของพวกเขาประมาณ เจ็ดสิบ ปี เป็นคนในท้องถิ่น เธอมากับหลานชาย เธอคาดเดาว่าอาจจะเป็นหลานชาย เธอกำลังนั่งอยู่ในรถเข็น ระหว่างเดิน ทั้งคู่ก็พูดว่า มันคือเซียวจ้าน มันคือเซียวจ้าน คุณยายยังกล่าวอีกว่า เซียวจ้านดูเป็นผู้ใหญ่ และหล่อมากขึ้นกว่าเดิม ฉันอยากถ่ายรูปกับเขาด้วย ในขณะที่เธอกำลังพูดอยู่ เธอก็เห็นว่าคุณตาได้หยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมา และเอาโทรศัพท์มือถือมาให้เธอ และบอกให้เธอวางตำแหน่งกล้อง และถ่ายภาพที่พวกเขากำลังโพสท่า เธอรู้สึกตื่นเต้น และดีใจมากที่ได้เห็นผู้คนมากมาย รู้จักและชื่นชอบจานจาน เมื่อเร็วๆนี้ ปาปารัสซี่ได้เริ่มบ่นว่า เซียวจ้านหมกมุ่นอยู่กับการงาน และพวกเขาก็ไม่มีอะไรจะเปิดเผย หากคุณมีเบาะแสอะไร พวกเขาสามารถแต่งย่อหน้าให้คุณได้ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะเรียบเรียงแล้วด้วยซ้ำ ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าของปาปารัสซี่ เพื่อจับภาพป๋อจวินอี้เซียวเดทกัน แต่ปาปารัสซี่ก็จับป๋อจวินอี้เซียวเดทกันไม่ได้ อันที่จริง ก่อนหน้านี้ปาปารัสซี่เคยบ่นเกี่ยวกับเซียวจ้านมาก่อน โดยบอกว่าเซียวจ้านมักจะอยู่ที่ทำงาน หรือกำลังเดินทางไปทำงาน เขามีวินัยในตนเอง เข้มงวด และมั่นคงทางอารมณ์มาก เขามุ่งความสนใจไปที่อาชีพการงานของเขาทั้งหมด ก่อนหน้านี้ปาปารัสซี่ก็เคยบ่นว่าเขาได้ติดตามเซียวจ้านไปหนึ่งวันเต็มๆ แต่เซียวจ้านกลับพาเขาไปเที่ยว โดยไม่ได้ทำอะไรเลย เสียเวลาทั้งวันโดยไม่ได้ถ่ายรูป อีกครั้งเขาก็บอกว่าเซียวจ้านได้ไปกินข้าวในร้านอาหาร และเขาก็นั่งกินคนเดียว ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามติดตามเซียวจ้านมากแค่ไหน แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ซึ่งไม่บ่อยมากนัก ก็จะเป็นการกินอาหาร หรือที่เห็นเป็นประจำก็คือ เขาเดินทางไปทำงาน ทุกคนจะถ่ายได้แต่รูปที่เขาเดินทางไปทำงานเท่านั้น ปาปารัสซี่จึงสงสัยว่าทำไมเขาทำอย่างอื่นไม่ได้ล่ะ และพวกเขาก็หมดหนทาง จนไม่สามารถเอาวัตถุใดๆไปได้ ตอนนี้ปาปารัสซี่อยากจะเลี่ยง เมื่อเจอเหตุการณ์ในตอนนี้ของเสี่ยวจาน เมื่อปาปารัสซี่มาพบเขา และต้องการถ่ายรูปลับที่ควรจะมี ส่งผลให้พวกเขาต้องติดไปกับการจราจรที่ติดขัด เป็นเวลานานหลายชั่วโมงบนถนนวงแหวนรอบที่สี่ ในกรุงปักกิ่ง ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะเผยแพร่ข่าวลือ มีข่าวลือของคนพี่เข้าบัญชีการตลาด ที่ถูกซุบซิบทุกวัน และข่าวลือทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับแบรนด์ และละครเท่านั้น จริงๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนเรื่องซุบซิบ แต่เป็นเพราะว่าไม่มีเรื่องอื่นให้ซุบซิบ จากการสัมภาษณ์ของเซียวจาน เซียวจานต้องใช้ร่มหนักถึง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมทุกวัน เพื่อถ่ายทำมาสเตอร์สุดคลาสสิก Time Shadow Fantasy สมควรได้รับการจัดอันดับในหมวดหมู่ของตนเอง และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ